ศรัทธาในความสามารถที่เราเป็นมนุษย์ มนุษย์เราทำได้ทุกอย่างน้อง เราต้องมีศรัทธาในตัวเราเองก่อน ไม่มีสิ่งใดที่ภายนอกช่วยเหลือได้นอกจากตัวเราเอง ศรัทธาเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ ดำรงเผ่าพันธุ์ทุกวันนี้ ความศรัทธาทำให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกทุกชิ้นไม่ได้เกิดจากธรรมชาติแต่เกิดจากแรงศรัทธาของคนสรรสร้างขึ้นมา ถ้าเรามีศรัทธาในตัวเราเองศรัทธาในตัวเราว่าเราจะทำได้ มันจะเป็นจริงขึ้นมาเนาะ ดังเช่นที่มีพระราชนิพนธ์เนาะที่เรารู้จักดีตอนเด็กๆคุณแม่พี่ที่อ่านพี่ยังจำได้ก็คือพระราชนิพนธ์พระมหาชนกว่าด้วยความเพียร มันบ่งบอกถึงศรัทธาในตัวตนที่ไม่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พี่ไม่ได้ไปเสกการมีตัวตนของผู้เป็นเจ้าแต่พี่เชื่อว่ามนุษย์เราทำได้ด้วยศรัทธาของตัวเราเอง มนุษย์เราทำได้ไม่มีคำว่าแพ้ไม่มีคำว่าท้อถอย นะคะนะก็คือคำพูดนี้เนาะนี่ใครเมื่อแลไม่เห็นฝั่งก็ยังอุตส่าห์พยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรท่านรู้อำนาจประโยชน์อะไรจึงพยายามว่ายอยู่อย่างนี้หนักหนา พระมหาชนกตรัสว่าดูกรเทวดาเราไต่ตองเห็นปฏิปทาแห่งโลกและอานิสงส์แห่งความเพียรเพราะฉะนั้นถึงมองไม่เห็นฝั่งเราก็ต้องพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร นะคะอันนี้บอกว่าศรัทธาและพี่ก็เชื่อว่าท่านผู้ประพันธ์ตรงนี้ก็ยังคงมีศรัทธาในเราทุกคนในลูกๆของท่านอยู่ท่านพยายามทำเพื่อเรามาตลอดเราควรจะมีศรัทธาในตัวเราและเริ่มเดินด้วยตัวเรา เราควรเริ่มเดินด้วยตัวเราศรัทธานะคะพี่ฝากไว้ตรงนี้ก็แล้วกันว่าน้องต้องมีศรัทธาในตัวเองนะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ไหนภายนอกเปลี่ยนแปลงอะไรได้ถ้าตัวเราไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงก่อน นะคะ นะฝากไว้ก็แล้วกันนะคะ
ก็ จริงๆวันนี้เป็นจังหวะอันดีนะครับเมื่อกี้พี่ๆให้ข้อคิดไปแล้วก็ถือโอกาส ให้กำลังใจให้พลังแล้วกันนะก็พี่สี่คนเลยแล้วกันครับนะก็ในฐานะที่พี่สี่คนวันนี้เนี่ยมีจังหวะโอกาสพี่วิเวียนด้วยครับนะมีจังหวะโอกาสนะครับแล้วก็ได้มาแนะนำน้องวันนี้นะครับก็ถือจังหวะนี้นะเวลา 11:08 น.นะครับเป็นฤกษ์อันดีที่หลังจากนี้น้องพี่เนี่ยจะตั้งใจเตรียมตัวให้สอบติดมหิดลให้ได้นะครับแล้วก็จะพยายามทำเต็มที่ให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเราเองนะครับก็ขอใช้จังหวะนี้นะเป็นที่แบบเหมือนที่รวมที่เป็นที่รวมของความตั้งใจนะครับแล้วพี่ๆทั้ง4ก็ถือโอกาสให้กำลังใจนะครับขอให้น้องๆเนี่ยมีสติแล้วก็กล้าหาญนะครับที่จะทำสิ่งที่ดีๆแล้วก็เป็น เยาวชนนะหรือเป็นคนที่ดีของประเทศต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้ก็น่าจะเท่านี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็น่าจะได้ข้อมูลในการเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆมากขึ้นนะคะ ว่าจะต้องเพิ่มเติมส่วนไหนบ้างนะคะ โดยวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้ง 4 ท่านนะคะ ที่สละเวลามาให้คำแนะนำแล้วก็ มาอวยพรให้กับน้องๆด้วยนะคะยังไงขอเสียงปรบมือให้อาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าหากน้องๆนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถฝากคำถามนะคะ ได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ On Demand หรือว่า A Level ได้เช่นกันนะคะ โดยครั้งหน้านะคะจะมีงานดีๆอย่างนี้อีกแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นการแนะนำการเตรียมตัวเข้าเตรียม
เอาไหมครับ เดี๋ยวแนะนำเตรียมมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่ง เข้าเตรียมเนาะเข้าเตรียมเนาะเดี๋ยวมาแนะนำกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ คราวหน้านะคะ สามารถติดตามผ่านทางเว็บไซต์ On Demand หรือว่าเว็บไซต์ของ A Level ได้เลยนะคะ วันนี้พี่ๆขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ